ผมอยู่ฮิมถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดฝั่งขาขึ้นฝางนะครับ หน้าวัดศรีมงคลตำบลสันทรายครับผม วันนี้นะครับเช้าวันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนครับ ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง องศานะครับ ด้านหลังของผมก็จะเป็นบรรยากาศ ถนนนะครับ แล้วก็หมอกวันนี้หมอกลงนักลงจัดเลยนะครับ นี่ทุกคนดู ตอนเนี้ยตอนที่ ตรงที่ผมยืนยืนอยู่นี่นะครับผมหันหมอกหมอกมันตกอ่ะทุกคน นะครับ หมอกลงนักนะครับวันนี้นะครับ ดูครับ นี่เป็นฝั่งขาขึ้นฝางนะครับ ถ้ามาทางเพนะครับถ้าเป็นฝั่งทางโพ้นก็จะเป็นฝั่งขาล่องเจียงใหม่นะครับไป อำเภอชัยปราการไปจังหวัดเจียงใหม่นะครับเข้าตัวเมืองเจียงใหม่ อ่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นวัดศรีมงคลตรงนี้ก็มีอ่าพระ นอนไม้สักทองนะครับอายุสามร้อยกว่าปีนะครับทุกคนแล้วก็มีรูปปั้นนะครับรูป ครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่เลยนะครับดูครับนี่นี่ผมมาเจอ รถอันนี้พอดีครับ รถรถรถบัสรถบัสรถบัสฝางเจียงใหม่นะครับ นะฮะ ดูดูครับโอ้ ไปแล้วครับ